สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ใครที่กำลังมองหา KR คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ก็เป็น KR Line SE ปี 97 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูรายละเอียดกันว่ามันสวยงามแค่ไหน แล้วก็เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ด้านหน้าผมแล้วมาดูกันเลยนะครับ นี่คันนี้ KR ชุดสีใหม่นะครับ ทั้งคันเนี่ยผมให้สักประมาณ 95% นะครับ ในส่วนของตัวชุดสี โครงสวย ชุดสีสวย ล้อสวย โดยรวมแล้วสวยมากๆนะครับ โดยรวมถือว่าสวยมากๆ ในสิ่งที่ผมจะเก็บรายละเอียดให้ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่า KR คันนี้มันมีอะไรติดรถมาบ้างนะครับ ไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เอาตั้งแต่ตัวด้านหน้าก่อนนะครับ เบรกก็เป็นโอ้ต้องบอกว่าเบรกหัวทิ่มเลยครับ เบรกตัวนี้เบรกดีมากๆนะครับ ก็ของอะไรก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นแบบเบรกแต่งแล้วกันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวแล้วก็เบรกดีมากๆ ในส่วนของยางหน้าก็ดอกยางก็ยังสวยๆอยู่นะครับ จานดิสสวยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เก็บสภาพมาแล้วนะครับ เก็บมาเหมือนกับว่าจะปั้นใช้นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เก็บก็คือพอทำเสร็จแล้วก็เก็บยาวเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวท่อเนี่ยก็เป็นท่อแบบทรงซึกิกินะครับซึกิกิก็คือเป็นเหมือนกับเป็นทรง PDK มาเลยนะครับ ตรงตามรุ่นในรุ่นของ SE ปี 97 นะครับ ลายนี้จะเป็น SE 97 นะครับ มันก็จะต่างจาก SE ปี 98 อยู่ตรงช่วงคางหมูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีมันก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของเขาเก็บงานมาเรียบร้อย ในส่วนของตัวยางหลังก็เป็นของ e x c e l a นะครับ ยางสวยมากเลยเป็นยางหน้าแก้มเตี้ยนะครับ 90/80 นะครับ ล้อหลังเป็นขอบ 18 นะครับนะชุดสีอย่างที่บอกไปชุดสีสวยมาก ชุดสีทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีอะไรที่มันใช้ไม่ได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะทำอะไรให้บ้างนะครับมาดูฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวเสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้เป็น 1779 นะครับ เสื้อสีทอง 1779 นะ ก็มีปอดนะครับ มีกรองทุกอย่างพร้อมเลยก๊อกน้ำมันใหม่นะครับ โซ่สเตอร์ยังสวยนะครับนะแม็กหน้าแม็กหลังสวยทั้งหน้าทั้งหลังเพียงแต่ว่าสีเขาทำเป็นสีส้มอิฐมานะครับ สีส้มเป็นสีส้มอิฐ สีเขียวนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สีเขียวที่ สีเขียวที่ทำมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์ลายคาร์บอน Kevlar มานะครับ ในส่วนของตัว ปลอกแฮนด์ตุ้มแฮนด์สวยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับทำมาค่อนข้างดีประกับเดิม นะครับวัดรอบใช้งานได้นะครับวัดรอบใช้งานได้ เดี๋ยวบางท่านอาจจะรออยากจะรู้ราคา คันนี้เนี่ย เอกสารครบ ภาษีปี 63 นะครับก็คือขาดมาปีหนึ่งแล้วนะครับภาษีขาดมาปีหนึ่ง เปิดราคานะครับอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ KR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 45,000 บาท ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0886124002 0886124002 เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะบอกตำหนิว่ามันอะไรที่มันใช้ไม่ได้บ้างแล้วก็เดี๋ยวอะไรที่จะทำให้บ้างนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับวัดรอบใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากมันเสียงดังนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเสียงเครื่อง ปลายท่อเสียงแน่นๆเลยครับเสียงใสมาก เสียงเครื่องก็ประมาณนี้หม้อน้ำเดิมนะครับคาบูเดิม เสื้อ1779สวิงอาร์มด้านหลังเป็นสีทองนะครับสภาพยังสวยอยู่ ระบบไฟ ทีนี้ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับในส่วนของตัวที่คิดว่าจะต้องเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมก่อนนะครับก็ อันดับแรกเลยโช้คอัพแข็งนะครับโช้คอัพแข็ง แล้วก็ มันจะ มีตัวที่ผมไม่ได้เก็บงานให้ก็คือในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับที่โช้คอัพมันโช้คอัพหลังค่อนข้างแข็ง นะครับในส่วนที่จะทำให้นะครับในส่วนที่ผมจะเก็บงานให้ก็คือระบบไฟทั้งคันเลย นะครับไฟทั้งคันนี่เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บงานก็คือไล่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวตอนนี้ไฟหน้าติดปกติครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำแต่ว่าไฟเลี้ยวยังไม่ติดอาจจะต้องไปเช็คดูในส่วนของตัว delay อันนี้ผมเก็บงานให้ฟรีๆนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ตัวที่จะเก็บงานเพิ่มเติมให้ก็คือ มันดูแล้วมันขัดหูขัดตามากเลยขาตั้งเนี่ยมันไม่สวยนะครับผมจะเปลี่ยนขาตั้งให้ใหม่ นะครับขาตั้งนะครับแล้วก็ล้างคาบูให้ใหม่นะครับเพราะว่ารถมันจอดนานแล้ว รถเหมือนกับว่าเพิ่งทำชุดสีเสร็จแล้วก็มาใส่น้ำมันน่าจะมีฝุ่นเข้าไปติดพอเปิดก๊อกน้ำมันมันมีน้ำมันหยดที่ก้นคาบูอันเนี้ยผมจะล้างคาบูให้นะครับ อันต่อไปที่จะเก็บงานเพิ่มเติมให้ก็คือในส่วนของตัว สายไม้นะครับเท่าที่ดูแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนกระปุกไม้ใหม่นะครับ เปลี่ยนกระปุกไม้ใหม่ใส่สายไม้ใหม่อันนี้คือจะต้องผมจะเก็บงานให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับสำหรับของการเก็บงานของผมนะเพื่อที่จะให้รถมันพร้อมนะครับเพียงแต่ว่ามันมีอยู่ตัวที่ผมจะไม่ได้เก็บงานให้ก็คือในส่วนของตัวโช้คหลังนะครับ ขี่ได้ไหมมันขี่ได้ปกติครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแข็งมากนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องลูกค้าอาจจะต้องไปเปลี่ยนเองนะหรือว่าถ้าท่านใดที่สนใจจองมาแล้วอยากจะให้ผมเปลี่ยนให้ก็ยินดีครับยินดีกระจกเป็นกระจกเดิมนะครับคาวาซากินะครับกระจกเดิมติดรถมาเลยนะครับตัวนี้ นะเป็นกระจกแท้นะครับนี่ ในส่วนของตัวตำหนิของรถคันนี้โอ้ระบบเบรกดีมากนะครับเบรกนี่หัวทิ่มเลย ในส่วนของตัวตำหนิก็คือ ในส่วนของตัวไฟตัวนี้นะครับเปิดแล้วมันไม่มีไฟขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าหลอดเสียหรือ เดี๋ยวผมจะให้ลองให้ช่างเช็คให้นะครับก็คือถ้ามันสามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้มันก็น่าจะ ก็เดี๋ยวจะทำให้เลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนก็คือเวลาเปิดไฟมาปั๊บตัวไฟออนไฟเขียวไฟแดงอะไรตัวนี้มันไม่ติดนะครับนะอันนี้ก็คือแจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบ นะนอกนั้นก็ อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับที่จะเก็บงานให้ นะครับก็ระบบไฟทั้งคัน นะครับล้างคาบูเปลี่ยนสายไม้ให้ใหม่นะครับเปลี่ยนกระปุกไม้ให้ใหม่ นะครับแล้วก็ ดูอีกอื่นๆถ้าหากดูแล้วมันเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับก็มีแต่ในส่วนของรายการที่เป็นโช้คนี่แหละครับที่มันแข็งแต่การขี่ระบบวาล์วอะไรทำงานทุกอย่างปกติหมดนะครับรถขี่ดีมากๆนะรถแบบเสียงใสเลยแหละขี่ดีมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับนะในส่วนของตัวท่อก็สวยครับท่อตัวนี้ผมตอนแรกมันมา มันใส่ตัวชุดอกล่างไม่ได้ผมก็เลยไปทำการเว้าตัวนี้ให้นะครับเว้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็ สวยเลยนะครับใส่ท่อสวยเลยแหละนะครับสายนี้ก็สวยนะครับสายตัวสายเบรกตัวนี้สวยมากเลยนะครับสภาพยังดีซีลโช้คแห้งทั้งสองข้างนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม นะ อันนี้รถเพิ่งล้างนะครับน้ำอาจจะซึมเข้านะครับนะก็จะเป็นฝ้าน้ำนะขาตั้งผมเปลี่ยนให้นะครับแจ้งไปแล้ว อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับทะเบียนสวยมาก 7772 นครปฐมนะครับรายการนี้แหละนะครับคือเท่าที่ไปลองวิ่งมาดูแล้ววิ่งดูแล้ว นะครับก็ ที่จะเก็บงานให้ก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยคือ รถเนี่ยมันเป็นรถขายตามสภาพก็จริงคือเรารับมาแล้วเราได้ไปลองเทสแล้วรถมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาขายเลยเราสามารถที่จะ ต่อยอดเก็บงานให้มันดียิ่งขึ้นเวลาคนซื้อไปเขาก็จะอาจจะไปทำบ้างแต่ไม่ได้แบบทำเยอะเหมือนกับ เหมือนจับโยนอะนะครับอันนี้ก็คือต้องไปเก็บงาน ให้มันพร้อมใช้ที่สุดนะครับสำหรับ KR คันนี้ท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อมานะครับมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับเครื่องเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับการซื้อขายนะครับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เขาเรียกว่าการซื้อขายตามสภาพเพราะว่าเครื่องไม่ได้ทำใหม่แต่คำว่าตามสภาพหมายความว่ารถจะต้องพร้อมใช้งานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเอาไปจอดซ่อมนะครับ ผมเองก็พยายามเก็บในส่วนของภายนอกนะอย่างที่แจ้งไปทั้งระบบไฟ ไม้วัดรอบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะบางคนเขาอาจจะขายแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับขอให้ขายได้ก็พอละ นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการบริการของผมนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับเพื่อที่จะเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วก็ให้รถมันพร้อมที่สุดนะครับนะฮะ นี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับราคา 45,000 บาทเอกสารครบภาษีปี 63 นะครับภาษีขาดแต่ว่ายังไม่เกินท่านใดที่สนใจก็ ลองติดต่อมานะครับรถสวยๆเลยนะครับ อ๋อนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูถังน้ำมัน ถังน้ำมันสวยครับไม่มีสนิมนะครับแต่ก็มีแบบแดงๆนะครับ สนิมแบบหนาๆนี่คือไม่มีเลยนะครับถังน้ำมันสวยนะค่อนข้างสวยเลยแหละ นะ โอเค ก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวก็ มีรถใหม่ๆเข้ามาสวยๆก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาดูเผื่อมีใครสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรถคันอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ